ทำ Flex Messsage นะครับ แล้วเราใส่ค่าตัวเลขเข้าไป แต่เราอยากจะได้ Comma มาด้วยนะครับ เวลาที่เราดึงข้อมูลเข้ามาแล้วเนี่ย และเวลาแสดงด้วย text ออกมานะครับ แล้วมันไม่มี Comma เลยดูอย่างที่เห็นในหน้าจอตอนนี้นะครับ ยอดคงเหลือผมเนี่ยติดลบอยู่ที่ 1,540 แล้วก็ไม่มี Comma เลยนะครับ คือเราอยากจะได้ค่า Comma ของหลักตัวเลข คราวนี้ไอตัว ฟังก์ชันนี้นะครับ หรือการเขียนโค้ดเพื่อให้เราใส่ตัว Comma ลงมานะครับ ก็ตามนี้เลยที่เห็นอยู่ที่หน้าจอนะครับ แล้วคราวนี้นะครับ ผมจะทำการ คลิกและเรียกนะครับ หลังจากที่เราใช้ฟังก์ชันนี้ไป เรียบร้อยนะครับ นี่คลิกเข้ามานะ ผมก็จะเรียกโปรไฟล์ผมมาดูอีกทีนะครับ เพื่อดึงยอดที่เมื่อกี้ 1,540 นะครับ ไม่มีค่าตัวเลขเข้ามา ตอนนี้เป็นไงฮะ เห็น 1,000 แล้วก็ Comma นะครับ 540 ตามตัวเลขที่ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะถ้าอยากรู้ว่าจริงไหมนะครับ อันนี้พอดีมันเป็นตัวเงินที่ ลงทุนไปนะครับ แล้วก็ยังติดลบอยู่ เดี๋ยวผมจะลองบวกค่าเงินเข้าไปนะครับ แล้วลองดูว่าถ้าค่าเงินนั้นเข้าไปเนี่ยจะถูกต้องไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เปลี่ยนให้ตัวเองเข้าไปเป็นโหมดของที่เป็นแอดมิน แต่ ตอนนี้ผมเข้ามาในโหมดของแอดมินแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมอยู่ที่ 1,540 นะครับ ถ้าผมบวก ค่าเงินเข้าไปนะครับ ผมบวกไปสัก 500นี่500 นะครับปุ๊บ ตัวเงินนี้จะถูกบันทึกเข้าไปนะครับ 500 ก็จะต้องเหลือ 1,000 กับอีก 40 บาท โดยมี Comma นะครับ ย้อนกลับมาดูนะครับ ตอนนี้ เราอยู่ที่โดนหักไปแล้วครับ 500 เดี๋ยวผมจะลองคลิกโปรไฟล์ทีนะครับ เข้ามาเรียกโปรไฟล์ที่นี่ ตัวเงินจะต้องอยู่ที่ 1,000 กับ 40 และมี Comma ด้วย อันนี้ก็คือเราไม่ได้แค่มาทำ flex แล้วตกแต่งนะครับ แต่นี้มันเป็นการดึงข้อมูลออกมานะครับ แล้วก็เอามาโชว์เห็นไหมครับ ก็จะเป็น 1,040 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอากลับคืนเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมทำเรื่องของการลงทุนไว้ และตอนนี้ติดลบอยู่นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยว กลับคืนสู่สภาพเดิมก่อน 500 นี่ไง ใส่เข้าไปแล้ว ตอนนี้คือ 1,040 แล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ หน้าของตัวที่เป็น โปรไฟล์เรียกใหม่ทีนึง ปุ๊บ คราวนี้ผมก็จะกลายเป็นราคาเดิมและ 1,540 ซึ่งมันมีประเด็นครับ ตอนแรกผมก็ไม่ทันสังเกตนะครับว่าเจ้าตัว flex เวลาที่เราดึงข้อมูลเข้ามานะครับถึงข้อมูลเราเดิมอยู่นะครับ จะเป็น ค่าตัวเลขที่มี Comma ก็ตามนะครับแต่พอเราดึงขึ้นมามันไม่ได้มี Comma ตามนั่นเองไงก็ใช้ตัวฟังก์ชันในการที่จะเรียกมันขึ้นมาแทนค่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมกลับไปดูถ้าเราตอนนั้นผมทำเรื่องของราคาทองไว้ เดี๋ยวผมลองเปิดดูเหตุการณ์ที่เป็นราคาทองตึ๊ก ผมเห็นว่าช่วงนี้ทองกำลังขึ้นนะเราก็เลยทำระบบเอาไว้เพื่อให้รู้ว่าตอนนี้ทองขึ้นทองลงกี่บาทแล้วนะครับอันนี้ผมก็คลิกไปตอนนี้จะเป็นราคาที่มาจากสมาคมและเวลาที่เราโชว์ตัวเลขขึ้นมาก็จะได้มี Comma แบบนี้นะครับนี่เห็นนะครับตัว Comma ก็มาแล้ว 31,650 ทุกการที่มี จุดทศนิยมอะไรเงี้ยครับเวลาที่เราดึงมา จากที่ในตัวเว็บนะครับหรือว่า API อะไรก็ตามนะครับเราก็จะได้ใส่ Comma ใน flex แบบนี้ได้ อ่ะไหนๆมาถึงตรงนี้นะครับคงไม่ได้พูดแค่เรื่อง flex อย่างเดียววันนี้ผมจะพาให้ไปดูอีกเทคนิคหนึ่งครับคือเรื่องของการที่ เราอยากจะใช้ LINE OA แล้วไม่ให้คนนอกเข้ามาใช้นะครับเดี๋ยวผมเปิดไปให้ดูก่อนนะว่าที่ผมบอกว่าจะไม่ให้คนนอกเข้ามาใช้ ตอนนี้เลยเนี่ยในภาพเนี้ยผมส่งอะไรไปผมพิมพ์อะไรไปก็ไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมลองพิมพ์ดู ก็ไม่ขึ้น ไม่มีอะไรเลย ผมจะลงทะเบียนนะครับ register อะไรก็ไม่ขึ้นนะอันนี้คือการถูก บล็อกเอาไว้นะครับไม่ให้เข้ามาใช้งานนะครับ เดี๋ยวในทำคลิปผมจะขออนุญาต กลับคืนสู่สภาพก่อน นี่ตรงนี้ มีข้อความต้อนรับเข้ามาแล้วนะครับยินดีต้อนรับและ keyword ตอนแรกผมใช้ไม่ได้เลยนะทั้ง FB นะครับทั้งตัว register นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับพิมพ์เหมือนเดิมคำเดิมเลย keyword เดิมเลยคราวนี้พอผมพิมพ์ว่า FB ก็จะตอบออกมาแล้วนี่แน่นะครับก็ได้ออกมาแล้วจากตอนแรกที่มันไม่มีเลยนะเพราะว่าเราโดนบล็อกอยู่ โดนบล็อกจากแอดมินนะครับแอดมินเขาบล็อกเราไว้ไม่ให้เราใช้ LINE OA เลยแต่พอถ้า เขาปลดบล็อกเราแล้วนะครับก็สามารถใช้ได้เดี๋ยวผมลองเรียกไปอีกทีหนึ่ง register นี่คลิก แล้วที่เห็นตรงนี้นะครับในการที่เราจะประยุกต์นะครับเราเองสามารถที่จะแบ่งแยกบุคคลแบ่งแยกอะไรได้นะครับ เวลามาถึงปุ๊บเนี่ยอาจจะมีข้อความต้อนรับแล้วก็เป็นแบบปุ่มให้ลงทะเบียนถึงจะเข้าไปใช้งานได้ประมาณนี้ และ พอเราเสร็จปุ๊บเราก็อาจจะใส่ข้อมูลของ ข้อมูลที่เรามีอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ประมาณนี้ เสร็จแล้วผมก็ใส่เบอร์โทร 0987654321 อาจจะแนบไฟล์เข้ามาด้วยก็ได้นะครับผมแนบไฟล์เข้าไป แล้วก็กดส่งเข้าไปครับ พอส่งเข้าไปแล้วนะครับข้อมูลนี้จะถูกบันทึกไปนะครับเมื่อกี้ผมส่งตัวเรื่องดวงเข้าไปนะ แล้วตัวข้อมูลนะครับก็จะถูก เด้งไปแจ้งเตือนที่แอดมินนะครับแล้วก็มีข้อมูลในการลงทะเบียนมาแล้ว กลับไปดูถ้าผมกลับไปดูที่ตัว แจ้งเตือนนะครับก็จะเห็นนี่แน่ รูปนี้เลยเห็นไหมครับ ตัวที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็คือตัวที่ลงทะเบียนมานะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือน จากนั้นนะครับสังเกตตรงนี้นะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาสู่การทำงานของใน LINE OA ได้เรียบร้อย อยากที่จะ อัปโหลดไฟล์เข้าไป เป็นแบบข้อมูลของเราคนเดียวนะครับ นี่ก่อนอื่นนะผม จะลองส่งเข้าไปดูนะครับ นี่ผมส่งเข้าดวงเข้าไปนะ อันแรก แล้วหลังจากนั้นผมก็ จะส่งอันอื่นเข้าไปนะครับ เป็นใบเสร็จเมื่อกี้ตอนแรกนะครับ ส่งเข้าไปนี่แน่ เราก็จะเห็นแล้วนะครับ ว่านี้ถูกบันทึกเข้ามาทั้ง 2 ภาพนี่ตัวเราเองก็บอกนะ ส่งภาพเข้าไปเรียบร้อย สิ่งที่กำลังจะบอกจากนี้ก็คือว่าเราสามารถที่จะแยกคนออกมาได้นะครับ ว่าในโฟลเดอร์นั้นมีใครหรือใครที่ส่งอะไรเข้ามานะครับ ก็จะเก็บแยกตามประเภทโฟลเดอร์เลย เดี๋ยวไปดูที่โฟลเดอร์กันครับปุ๊บเดี๋ยวผมพาไปดู ในโฟลเดอร์ตรงนี้ตอนนี้นะครับก็มีสมาชิกอยู่นะครับ โดยการใช้โฟลเดอร์นี้เป็นการเก็บด้วย user ID ก็จะได้รู้ว่ามันเป็นของใครของใคร ผมเข้ามาเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวผมจะ refresh นะครับ แล้วเราก็จะเจอภาพ ที่ผมเพิ่มเข้ามาเมื่อกี้นี่ ใน วันนี้ที่ทำคลิปเมื่อกี้ที่อัปโหลดขึ้นมานะครับ ก็คือภาพนี้เห็นไหมครับนี่ได้มาแล้ว แล้วอีกอันนึงก็ที่เป็น สลิปใบเสร็จ ก็จะถูกแยกคนออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าถอยหลังกลับไปดูก็จะเห็นว่ามีการแยกคน ออกมาให้รู้ว่าถ้าใครส่งภาพอะไรเข้ามาเขาก็จะแยกตามประเภทของหมวดหมู่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ในการที่เราจะใช้ ให้ LINE OA นั้นดูมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ตั้งแต่เราลงทะเบียนมาเราอยากจะกรองคนไม่ให้คนเข้ามาใช้เลย ไม่ให้ใช้ keyword อะไรสักอย่างเลยนะครับ แล้วก็ มีการแยกประเภทของโฟลเดอร์เอาไว้ว่า เราส่งภาพนี้เข้ามาแยกใครเข้ามานะครับ ในนี้จะอยู่ในคอร์สเรียนนะครับ อันนี้เลยถ้าภาพ part หลังนี่นะครับ หลังจากที่ทำคลิปบอกเรื่องนี้ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองเข้ามาทักทายเข้ามาติดต่อสอบถามนะครับ ว่าอยากจะได้การเรียนแบบนี้นะครับ ก็ ส่งคลิปนี้มาเลยนะในห้องแชทหรือว่าติดต่อเราทางช่องทางไหนก็แล้วแต่ที่ได้เห็นได้พบเจอนะครับ ก็เอาคลิปนี้แหละมาอ้างอิงนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่า คิวที่เราจะสามารถเข้ามาเรียนได้เมื่อไหร่นะครับ อันนี้เปิดยาวๆตลอดเลยนะครับ ยันปีหน้าเลยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบตัวเดียวครบจบสามารถประยุกต์ได้อีกตั้งหลายอย่างเลย ถ้าเห็นในคลิปวิดีโอดีนะครับ แล้วก็ถูกใจในเหตุการณ์ตั้งแต่ part แรกจน part หลัง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามีเทคนิคอะไรใหม่ๆ แล้วมีอะไรที่อัปเดตให้เล่นมากกว่านี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่องเราวันนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้แหละครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ